สวัสดีครับพบกับบ่าวโบ๊ทออนซอนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวครับซื้อที่จับมือถือมาสองอัน อันนึงจับที่แฮนด์ครับ แต่อันนึงจับก็คือตรงถังน้ำมันครับ แต่ก็ซื้อมาจับกล้องครับ นี่ครับ ซื้อมาจับกล้อง เพื่อจะได้ดูมิติใหม่นะครับ ที่จับมือถือ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวลองแกะดูครับ นี่ครับ ที่จับมือถือกับที่จับกล้องครับ กล้องพวกกันน้ำกล้อง GoPro ครับ นี่ครับ มันเป็นเว้านะครับสำหรับถังครับก็ทำตกเป็นทรงเว้า แล้วก็มี กาวครับ 3M ครับ1แผ่นอันนี้1แผ่นครับ ก็ที่จับมือถือนี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ นี่ครับจับมือถือ เด้งเด้งเด้งอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่เป็นขาครับที่เสียบใส่นี่ครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่ครับเข้าไป เวลาเราไม่ใช้เราก็ถอดออกครับ นี่ครับ มันแยกกันได้ ก็อันนี้เป็นขาครับ ขา เสียบใส่นี่ครับ นี่ครับขา แล้วก็อันนี้ต่อ แล้วก็ไอ้ที่ ยึดขาต่อนี้นึงครับ ผมใส่ดูครับ ครับเราหมุนออกมานะครับ มันจะมีแผ่นยางครับยึดด้วย ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ น้ำหลุดครับไอเดือยครับเดือยเล็กๆครับ นะครับเข้าไปแล้วครับ ครับเอาละจะทำการใส่นะครับ เราจะอันนี้มันติดเลยครับเราคันเข้าไปเลย ยึดไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดเราก็ถอดออกมาเป็นทั้งแถบเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็เอาใส่กันนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้แท่งครับ แท่งไอ้สกรูนี่ครับ ใส่เข้าไปก็ต้องจัดให้มันลงรูครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่สมมติเป็นถังนะครับ แล้วก็เสียบเข้าอย่างนี้ครับ ครับ บีบแล้วก็เสียบเข้า นี่ครับ ติดถังไว้ครับ เราก็ใส่มือถือไว้อย่างนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ แล้วไม่ต้องใส่มือถือครับ เราใส่กล้องนี้ครับ ก็สามารถใช้มิดกันกับของกล้องได้ครับ ตัวเท่ากัน นี่ครับ ใช้เป็นขายาวนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอันใหม่นะครับ ส่วนอันเก่าผมจะ นี่นะครับ จะสาธิตนะครับ สมมุติถ้าเราซื้อกล้องมาครับ ถ้าเราซื้อกล้องมาแล้วเขาก็จะแถมขานี้ครับ ขาสั้นสอง ขายาวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมใส่ให้ดูครับ ถ้าเราไม่ชอบขายาวเราก็ใส่ขาสั้นเอาครับ มันจะมีแบบต่อแบบสองขาสามขาไปนะครับ แล้วแต่ชอบมุมไหนครับ ชอบมุมสูงก็ใส่แบบสูงๆครับ นี่ครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยครับ ถ้าใส่อย่างนี้ต้องหาตัวเสริมมาอีกตัวนึงครับ เพราะกล้องมันจะต้องหันไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมหาตัวเสริมก่อนครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ ตัวเสริมครับ ใส่ดูครับ ก่อนอื่นมันจะมาอย่างนี้ครับ ครับ ผมใส่ดูก่อน ได้ครับ ครับ เราขันเข้าไปครับ ยึดให้มันแน่นครับ เพราะว่าจะยึดไม่แน่นกล้องเราจะหล่นครับ มันไม่ใช่เหมือนแบบหมวกกันน็อกครับ เรายังรัดสายกับที่รัดคางครับ มันจะมีสาย safety อย่างเงี้ยครับ มันจะมีสาย safety อย่างเงี้ย นี่พอตรงนี้หล่นครับ มันก็ยังจะคล้องมาครับ นี่ก็คล้องไว้กับในหมวกนะครับ ครับ สาย safety มันมีสองเส้นครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปคล้องไว้ตรงไหนครับ นี่ครับ อย่างนี้ปุ๊บแล้วกล้องมันจะต้องอยู่ลายนี้ครับ เดี๋ยวเราหันกล้องมาลายนี้ครับ เราจะหาถุงหนึ่ง นี่ครับ อีกห่อหนึ่งครับ อุปกรณ์มันก็จะเยอะหน่อยครับ ครับ แล้วก็ใส่ไปครับ จะใส่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ครับ เอาตามความชอบเลยครับ ผมจะใส่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ขันใส่ด้านหลังเลยครับ มันจะมิดกันได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ตามความชอบครับ นี่ครับ ครับ มันจะแคบๆครับ แคบอย่างนี้ครับ แล้วก็มันใหม่ครับ ยังไม่ใส่ครับ เราต้องดันเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ มุมกล้องเราก็จะสูงๆหน่อยครับ มันก็จะเหมือนไม้เซลฟี่ครับตอนนี้ ครับ มันจะแคบหน่อยครับ หมุนหมุนหมุนไปครับ นี่ครับ มุมกล้องครับ เราจะอยู่อย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องเอานี้ไปติดก่อน ต้องติดนี่ไว้ก่อนครับ แล้วตอนเย็นเราก็เอาไปติดที่มอเตอร์ไซค์ได้เลย มุมกล้องเราก็จะเปลี่ยนไปครับ มันก็จะเป็นมุมต่ำขึ้นครับ อีกมุมมองหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชอบลายไหนก็ใส่ลายนั้นเลยครับ ผมจะใส่ลายนี้ ลายนี้น่าจะง่ายกว่า นี่ครับ ได้แล้วครับ เอาอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเก็บไว้นะครับ เผื่อจำเป็นต้องใช้นะครับ นี่ครับ ผมดูตัวนะครับ นี่ครับ เป็นที่จับมือถือนะครับ นี่ครับ สองชิ้นนี้ครับ ผมจะประกอบก่อนนะครับ นี่ครับ สองตัวครับ มันจะมีแถมมาสองอย่างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นไขควงเล็กนะครับ นี่ครับ ผมจะสาธิตให้ดูครับ ผมก็ลองดูก่อนว่ามันใส่ลายไหนครับ แล้วก็หมุนนี้ออกก่อน หมุนนี้ออกครับ เราก็เอามาเสียบที่รูนี้เลยครับ เพราะอันเก่าเรา มันจะมีที่ยึดด้านข้างเอาครับ มันจะเป็นเหล็ก ก็ตรงนี้ก็จะไม่มียึดครับ นี่ครับ เรากดใส่ นี่ครับ ก็ดันใส่ อันนี้เราก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ถ้าใส่ยากครับ ต้องใส่อย่างนี้ครับ นี่ครับ ใส่อย่างนี้ เอามือประคองไว้ครับ แล้วก็ใส่ แล้วเราก็หมุนเนี่ย นี่ครับ อันเสร็จสิ้นครับ เราก็หมุนใส่ครับ ใส่ให้มันแน่น เพราะตรงที่จับมอเตอร์ไซค์ผมมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะลึกหน่อย แล้วก็เอาตรงนี้ไปใส่ต่อครับ อย่างนี้ปุ๊บ ครับ มันมีที่ปรับข้างล่างครับ ยืดได้ครับ ครับ โอเค เราเล็กใหญ่ครับ ใส่ได้ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปติดตั้งตอนนี้ครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ เรามาถึงแล้วครับ เราจะติดตั้งให้ดูนะครับ ครับ เจ้าตรงนี้ติดไว้ตรงนี้ครับเนี่ย มันจะได้แบบมุมมองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ แป๊บนึงนะครับ เราจะเอาอันนี้ติดใส่นะครับ ก็เช็ดให้สะอาดครับ รถยังไม่ล้างครับ เมื่อวานนี้ฝนตก นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเลือกฝั่งไหนได้หมดครับ เพราะมันเท่ากันครับ เราติดใส่ตรงนี้ครับ เราจะสูงๆ ไว้หน่อย แล้วเราก็กดลงไปครับ อยู่แน่นไม่มีหลุดครับ หมุนครับ ลมแรงหน่อยครับ ครับ ลม มีเสียงลม มีแต่เสียงลมนะครับ ครับ ได้แล้วเราก็อย่างนี้ครับ เราก็ใส่เลยครับ ใส่ลองดูครับ นี่ครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมคอมดูครับ นี่ครับ เปิดกล้องก่อนครับ นี่ครับ ครับ ทุกคนเห็นมุมครับ นี่ครับ เยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นที่สองเลยนะครับ ครับ เราจะเอาอันใหม่ใส่แทนนะครับ เราต้องเอาออกก่อนครับ มือเดียวกันนะครับ ครับ หมุนต้องได้เลยครับ มันไม่แน่นมาก นี่ครับ อันเก่านะครับ ใครสนใจก็บอกนะครับ เดี๋ยวขายให้ถูกๆ ครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะให้ครับ อันใหม่ก็อยู่อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ผมว่าน่าจะไม่ชนคิ้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราต้องถอดออกก่อนนะครับ เราถึงจะยึดได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนจะได้ดูแบบมุมมองใหม่นะครับ นี่ครับ กล้องมุมมองใหม่ สวัสดีครับ